ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นท่อฐานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ยึดพื้นที่ ทำทุกธรรม จากทุกนิพพาน ธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน ให้เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นทานศีล สมาธิ เป็นปกติศีลห้า มีชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตัวตาดูแล ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคอง พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใส อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ เพื่อการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบ่อเกิด ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ทำทุกธรรม ให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด ถูกศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม ธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด เป็นต้นแบบ ให้ธาตุ ถูกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ประกอบรวมเป็นเครื่องจักรหยาบ ที่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตามกำลัง พลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด การสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตา ให้เกิดท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรัก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่เป็นบารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ใน แต่ละหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวมบารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ในแต่ละหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ไหลเวียน ไปตาม ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้อยู่ใน ทุกจักรวาล เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายพื้นที่เข้าสู่พื้นที่ ของธรรมทั้งหมด ทุกธรรม ทุกนิพพาน กำกับ บังคับควบคุม ธาตุทุกธาตุ ทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็น นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีศูนย์รวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นต้นแบบ ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยู นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ให้นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้ ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในทุกจักรวาล ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายพื้นที่ เข้าสู่พื้นที่ของธรรมทั้งหมด ที่มาจากทุกนิพพาน ให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นดวงกลมเป็นทรงกลม ที่มีต้นแบบจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ทำให้เรา ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพ ที่แท้จริง สร้างที่สุด แห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน ได้รวบรวม ธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ที่เป็นการ แยกธรรม แยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการสร้าง ชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กันเป็นพี่น้อง พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้ รับ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล ด้วยธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหาร ของชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพืช เป็นแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น อาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ พืชแร่ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุง พัฒนา ให้เป็นอาหาร เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลา ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ได้จาก วัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน ธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน ที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่าง มีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำกิเลส ที่มาจากนิพพานธรรม กิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้ามา ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิด เป็นธรรม กิเลส ให้ทำกิเลส เข้าแทนพื้นที่ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้พื้นที่ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพื้นที่ของธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง มีธรรมกิเลสเพิ่มขึ้น มีชีวิต เป็นยังอยู่ ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส พึ่งพาอาศัยกิเลสศรัทธาเลื่อมใสกิเลส พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของเข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้กิเลสยึดพื้นที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตายจากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส ที่สร้างแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นกทมขอ ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิดไสยศาสตร์ไสยเวท เกิดเดรัจฉานวิชา เกิดบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่างปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร